โชคเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ ฟ้าลิขิต เท่านั้นหรือเปล่า แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการเกิดโชคได้หรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ อี พี นี้นะครับ เราอยู่กันกับหนังสือที่ชื่อว่า ฝึกสมองให้เรียกโชค หนังสือเล่มนี้ครับ เป็นวิธีการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่โชคเนี่ยเข้าข้างเราเสมอ แต่ว่าฝึกตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เล่มนี้ครับเขียนโดยคุณหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล หมอผิงเนี่ยครับเป็นเจ้าของพอดแคสต์นะครับ แล้วก็เป็นผู้บริหารโรงพยาบาลสมิติเวช และยังเป็นเจ้าของผลงานหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มที่เขียนเองนะฮะ หรือว่าหนังสือแปลเนี่ยอีกหลายเล่มเลยทีเดียวครับ ในเล่มนี้ครับหมอผิงเนี่ยจะมาเล่าถึงปัจจัยแห่งความโชคดีโดยที่ยึดหลักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่าความโชคดีเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่มันเป็นผลจากการที่ตัวเราเนี่ยฝึกสมองครับให้ปรับวิธีการคิด แล้วก็วางแผนลงมือทำอย่างชาญฉลาดต่างหาก เล่มนี้ครับก็คุณหมอเนี่ยจะมาแชร์ทั้งเทคนิคนะฮะการดึงดูดโชค ผ่านงานวิจัยต่างๆมากมายเลยนะฮะแล้วก็เป็นงานวิจัยทางจิตวิทยานะครับ รวมไปถึงประสบการณ์ส่วนตัวของคุณหมอด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะฮะบทแรกครับ ชื่อว่าฝันใหญ่ แล้วใส่ลิ้นชักไว้ก่อน อ่า มันคืออะไรนะครับ คุณหมอผิงครับเล่าถึงตอนที่คิดจะเริ่มทำพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Single Being นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ สามร้อย กว่า อี พี แล้ว จุดเริ่มต้นเนี่ยครับมันมาจากที่คุณหมอเนี่ยได้ฟังพอดแคสต์ต่างประเทศนะฮะ เราก็ชอบนะครับ อันนี้คือแบบนานมากแล้วนะฮะ คุณหมอเนี่ยฟังบนรถนะฮะ แล้วก็เลยนึกอยากจะทำบ้างนะครับ ที่เป็นแบบแนวเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นความถนัดของคุณหมอนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีแรงบันดาลใจ แต่ว่ายังไม่พร้อมนะฮะ มีทั้งงานประจำแล้วก็จะอัดเสียงยังไงจะไปออกอากาศที่ไหนเนี่ย คุณหมอก็ยังไม่รู้เลย คุณหมอก็เล่าต่อว่าณเวลานั้นเนี่ยโชคดีที่ในเวลาเดียวกันนั่นเองเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดเรื่องสุขภาพผ่านทางคลื่นวิทยุ ทำให้รู้จักกับ Creative แล้วก็ Sound Engineer ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็เลยชวนกันมาทำพอดแคสต์ Single Being นะฮะ พอลองนึกย้อนกลับไปความโชคดีเหล่านั้นเนี่ยความโชคดีที่มีคนมาชวนจัดรายการวิทยุเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าคุณหมอเนี่ยได้เขียนหนังสือแล้วก็ได้แปลหนังสือหลายเล่มเลย ก็เลยเป็นที่รู้จักเป็นจุดที่คนเนี่ยก็เลยมาชวนคุณหมอไปจัดรายการวิทยุ เรื่องหนังสือก็เหมือนกัน เรื่องหนังสือเนี่ยคุณหมอก็เล่าว่าเคยเป็นความฝันมาก่อน อยากจะมีหนังสือที่เขียนเองเนี่ยครับวางอยู่บนชั้นหนังสือนะที่ร้านหนังสือชื่อดัง การที่มีความฝันแล้วเนี่ยคุณหมอเนี่ยก็เลยเริ่มฝึกฝน เริ่มฝึกฝนการเขียนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบันทึก การเขียนบล็อก หรือแม้กระทั่งการเขียนเรื่องสั้นนะฮะ คุณหมอยังบอกต่อว่าฝันเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นจริงเพราะโชคดี หรือว่าเพราะอะไรกันแน่ครับ คุณหมอก็เลยสรุปครับว่าโชคดีของตัวหมอเองเนี่ยมันมาจากการเตรียมตัวนะฮะ คูณเข้าไปกับจังหวะที่มันเหมาะสมนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดโชคดีขึ้นมา ต่อให้เกิดว่าเราเนี่ยคุณหมอเนี่ยครับ ไม่ได้ฝึกการเขียนมาโดยตลอดเนี่ย ก็คงไม่ได้มีผลงานจากการเขียนหนังสือ ถ้าเกิดไม่มีหนังสือ ก็คงไม่ได้จัดรายการวิทยุ และถ้าไม่ได้จัดรายการวิทยุ ก็คงไม่ได้มาทำพอดแคสต์นะครับ โชคต่างๆเนี่ย จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเพียงอย่างเดียวหรอก แต่มันมีตัวมันเนี่ยเป็นตัวผลลัพธ์นะฮะของความพยายามที่ถูกสั่งสมมา แล้วก็มาบรรจบกับเวลาที่เหมาะสมมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของคุณหมอที่บอกว่าจริงๆแล้วความโชคดีเนี่ยมันเกิดจากการเตรียมตัวต่างหากนะครับ มาผนวกกับเวลาที่เหมาะสม มันก็เลยเป็นความโชคดี ฉะนั้นสรุปแล้ว ถ้าคุณอยากโชคดี คุณต้องเตรียมตัวด้วยนะครับ บทถัดมาชื่อบทน่าสนใจมากครับ พลัง ของความโชคร้าย นะฮะ หมอผิงครับเล่าเรื่อง ที่มาของครีมแต้มสิวนะครับ ที่เป็นครีมขายดีของ Skin X นะฮะ ก็เป็นบริษัทของคุณหมอนี่แหละนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากความโชคร้ายครับ ก็คือมีวันหนึ่งคุณหมอเนี่ยไปต่างจังหวัด แล้วเกิดเป็นสิวอักเสบขึ้นมาระหว่างทางนะครับ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็คงเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โชคไม่ดีเลยว่าตัวคุณหมอเนี่ยไม่ได้เอายาติดติดมาด้วย เพื่อนคุณหมอครับก็เลยให้ยืมเป็นแบบ แป้งน้ำทาสิวนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันช่วยทำให้สิวยุบได้ก็จริง แต่ว่าปัญหาก็คือ เจ้าแป้งน้ำเนี่ยมันเป็นทำให้เกิดคราบสีขาวบนหน้า ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะ หลังจากที่กลับมาแล้วครับ คุณหมอเนี่ยก็เลยได้ไอเดียแล้วก็มาปรับแต่งสูตรนะฮะ จนได้ตัว คุณหมอเนี่ยปรับ แป้งน้ำนะครับให้กลายเป็นครีมนะครับ แล้วก็เลยกลายเป็นครีมแต้มสิวอักเสบที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวเอาไว้ แล้วก็เป็นสินค้าขายดีนะครับ แค่เราปรับมุมมองเนี่ยบางครั้งโชคร้ายเนี่ยก็กลับกลายเป็นโชคดีได้ และนี่คือหลักทัศนคติพื้นฐาน สาม ข้อที่จะช่วยให้เพิ่มโชคดีให้กับเราที่คุณหมอสรุปมา ข้อแรกครับ โอบกอดความล้มเหลว หลายๆครั้งเลยความล้มเหลวที่เกิดจากความพยายามเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้นะฮะตัวอย่างคลาสสิกเลยครับบริษัท สาม เอ็ม บริษัท สาม เอ็ม เนี่ยเคยผลิตกาวตัวใหม่ออกมานะครับแต่ว่ามันล้มเหลวครับ มัน ไม่ได้กาวที่ดีแบบติดทนนะครับกาวเนี่ยมันติดแล้วมันก็หลุดง่ายนะฮะแต่มันกลับมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวกาวเนี่ยมันไม่ทิ้งคราบกาวเอาไว้ ซึ่งเป็นโชคดีของบริษัท สาม เอ็ม ที่นักวิจัยเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งนะครับหรือว่าไม่ได้แบบแอบ ปกปิดความผิดพลาดอันนี้เอาไว้ นักวิจัยเนี่ยพยายามที่จะคิดหาวิธีการที่จะเอากาวเนี้ยไปใช้ประโยชน์จนสุดท้ายครับมันกลายมาเป็น Post-it ที่เป็นสินค้าสร้างชื่อของบริษัท สาม เอ็ม นะครับ ข้อที่สองครับ การมองปัญหาในมุมใหม่ ปัญหาบางอย่างเนี่ย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะพลิกนะฮะจากวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสได้ ยกตัวอย่างนะครับเช่นคุณเนี่ย กำลังรอเครื่องบินเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับแต่ว่า เกิดสภาพอากาศแย่ครับก็เลยโดนประกาศว่าไฟล์ของคุณเนี่ยมันจะ delay ไปสองชั่วโมงนะ คุณ จะตอบสนองกับสถานการณ์นี้อย่างไรครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปใช่ไหมครับก็ต้องโอ๊ยหงุดหงิดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วก็บ่นกับตัวเองว่า โอ้ทำไมต้องเป็นเราด้วยทำไมเหตุการณ์แย่ๆแบบเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นกับเรา ลองคิดในมุมมองใหม่ครับ ถ้าเกิดเราขึ้นเครื่องไปแล้วเนี่ยแล้วสภาพอากาศมันแย่เนี่ยจริงๆแล้วมันอันตรายมากเลยนะครับจริงๆเราอาจจะโชคดีก็ได้นะครับที่ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนที่เครื่องที่เราจะขึ้นเนี่ยมันจะบินขึ้นออกไปนะฮะ หรือคุณอาจจะใช้เวลาสองชั่วโมงเนี้ยทำงานที่ค้างเอาไว้ก็ได้ หรืออาจจะใช้ช่วงจังหวะโอกาสนี้แหละ หาเพื่อนนะครับที่ ขึ้นไฟเดียวกับเราแล้วก็อาจจะปรับทุกข์กันคุณอาจจะได้เพื่อนใหม่หรือดีไม่ดีครับอาจจะได้หุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้อาจจะได้งานก็ได้นะครับ แค่เปลี่ยนมุมมองนะครับคุณหมอครับยังเล่าถึงประสบการณ์นะครับการทำงานครั้งหนึ่งคุณหมอเนี่ยไปทำงานที่โรงพยาบาลที่แบบเพิ่งตั้งใหม่นะฮะคนไข้ก็เลยน้อย คุณหมอเนี่ยก็เลยใช้เวลาว่างระหว่างที่รอคนไข้นะครับซึ่งบางทีก็แป๊บเดียวนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีบางทีก็นาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เอาเวลาช่วงนี้ครับ ใช้แปลหนังสือจนแปลหนังสือที่ชื่อว่าวิตามินไบเบิลที่เป็นเล่มหนาเลยเนี่ยสำเร็จนะฮะเล่มเนี้ย แปลได้เสร็จแล้วก็เกิดขึ้นจากเวลาที่ว่างเพื่อที่จะรอคนไข้ครับ และสุดท้ายอะครับหนังสือเล่มนี้มันขายดีแล้วก็ทำให้หมอเนี่ยเป็นที่รู้จัก อันนี้ก็คือเป็น ที่การปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ ทัศนคติที่สามครับคือการเปิดกว้างให้กับโอกาสใหม่ๆ คนโชคดีเนี่ยมักจะไม่นั่งรอโอกาสให้เข้ามาหาครับแต่พวกเขาเนี่ย จะเปิดรับโอกาสเนี่ยเสมอเลยนะฮะวิธีการก็คืออาจจะลองไปที่ที่เป็นสถานที่ใหม่ๆนะครับ ลองพบปะผู้คนใหม่ๆดูนะครับแล้วก็ เจอคนที่หลากหลายนะฮะคนต่างวัยคนต่างอาชีพ เมื่อเราเนี่ยพร้อมจะโอบกอดปัญหาหรือความล้มเหลวนะฮะ รู้จักมองปัญหานะครับตามความเป็นจริงแล้วก็ในมุมมองที่เป็นมุมมองใหม่ และมันเปิดรับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ย ก็น่าจะช่วยดึงดูดโชคนะครับให้เข้าหาตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ บทถัดมาครับชื่อว่าอย่าปล่อยให้สมองของคุณเนี่ยหลงทางนะครับเอ๊ะหลงทางยังไงนะครับ คนโชคดีเนี่ยมักจะมีเป้าหมายชีวิตที่แบบชัดเจนนะฮะ เป้าหมาย มันไม่ใช่แค่ความมุ่งมั่นครับแต่มันคือการ พูดในแนววิทยาศาสตร์ก็คือมันเป็น คำสั่งที่เราป้อนให้สมองเนี่ยทำงานนะฮะ ในทุกๆวันเนี่ยสมองของเราเนี่ยโอ้โห รับข้อมูลเรียกได้ว่า มากมายเลยนะฮะหลายล้านเรื่องเลยนะครับเยอะมากนะครับสมองเนี่ยจึงมักจะเผลอเผลอไปสนใจเรื่องที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักในชีวิตของเราคุณหมอครับเขาก็เลยมาแนะนำเทคนิคในการตั้งเป้าหมายครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับก็คือการ เปลี่ยนความต้องการที่เป็นความต้องการลอยๆเนี่ยให้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นถ้าเกิดมีเป้าหมายบอกว่าอยากรวยอันนี้ไม่ชัดหรือว่าบอกว่าอยากนอนให้ดีแบบนี้ก็ไม่ชัดเหมือนกันนะครับคือต้องชัดเจนไปเลยว่า อยากนอนให้ได้อย่างน้อยวันละเจ็ดชั่วโมงอ่าแบบนี้ชัดเจนแล้วก็วัดผลได้ครับ สองครับการเขียนเป้าหมายนะครับ เขียนให้แบบ เราทำให้สมองเนี่ยมันเห็นชัดๆนะฮะทุกวันเอาติดเอาไว้นะครับอันนี้คิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินมาเยอะแล้วนะครับจริงๆอะครับตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะมันเป็นการช่วยเตือนสมองครับว่าเรื่องเหล่านี้มันสำคัญนะนะฮะคุณอาจจะติดไว้ที่หน้ากระจกก็ได้ติด ไว้ในสมุดบันทึกหน้าแรกก็ได้หรือว่า ตั้งเป็น screen background คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับให้เราเห็นชัดๆนะฮะมันจะเป็นการ ย้ำเตือนสมองนะครับเป็นแบบสั่งสมอง เทคนิคที่สามครับคือถามคำถามที่จะช่วยให้เข้าใกล้เป้าหมายเนี่ยทุกเช้า นะฮะ ถามถามให้สมองคิดหาแนวทางที่จะช่วยให้เป้าหมายสำเร็จครับอย่างเช่น วันนี้เนี่ย เราจะทำอะไรที่ ให้เข้าใกล้เป้าหมายขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับแบบนี้ก็สมองมันก็จะได้คิดนะครับ สี่ครับ หั่นเป้าหมายให้เล็กลงนะครับเป้าหมายใหญ่เนี่ยมันยากนะครับกว่าจะสำเร็จนะฮะ ยกตัวอย่างดีกว่านะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะลดน้ำหนักให้ได้สิบกิโลนะครับโอ้โหสิบกิโลเนี่ยมัน เยอะมากเลยนะครับ ให้เราลองปรับครับ ปรับเป็นอ่ะสมมติอยากเป็นสิบกิโลในหนึ่งปีเนี่ยเราก็ซอยย่อยเป็น สองกิโลต่อหนึ่งไตรมาสนะครับไตรมาสหนึ่งก็สามเดือนนะครับ การหั่นแบบนี้ครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็แบบ มีกำลังใจขึ้นนะฮะอย่างเช่นแบบเวลาลดน้ำหนักเนี่ยเออเราลดไปได้ปุ๊บเนี่ย หุ่นเราก็จะดีขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับ ไตรมาสละ สองกิโลเนี่ยสี่ไตรมาสก็แปดกิโลอาจจะไม่ถึงสิบกิโลหรอกแต่ว่ามันเห็นผลดีกว่าดีกว่าที่เราจะบอกโอ้โห หนึ่งปีสิบกิโลสิบกิโลนี่เยอะมากเลยนะครับลดน้ำหนักนะฮะก็มันเป็นการที่ ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจระหว่างทางครับจะได้ไม่ โอ้โหเป้าหมายบางทีมันไกลเกินไปมันก็ไม่มีทางไปถึงนะฮะ โอเค อีกบทหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวงล้อของชีวิตของคุณเนี่ยสมดุลหรือยัง อันนี้น่าสนใจมากนะครับ คุณหมอนะครับพูดถึงการประเมินชีวิตของเราเนี่ยว่าดีหรือยัง ชีวิตที่ดีเนี่ยต้องสมดุลทั้งสี่ด้านนะฮะ ซึ่งคนที่โชคดีเนี่ย มักจะรักษาสมดุลของทั้งสี่ด้านเนี่ยได้ดี รักษาสมดุลก็คือแบบ ไม่ได้มีมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับ เรามาฟังกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ด้านที่หนึ่งครับคือเรื่องของความมั่นคงด้านการเงิน อันนี้ไม่ได้หมายถึงการที่คุณรวยแบบมีเงินล้นบัญชีนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการใช้เงินอย่างเข้าใจครับ การที่ไม่ตกเป็นทาสของหนี้แล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามต้องการนะครับ ก็คือมีเงินประมาณนึงนะฮะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยกำหนดครับวิธีการใช้จ่ายนะครับ มีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่า ถ้าเราเจอของที่อยากได้เนี่ย ให้รอก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ใส่ตะกร้าไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปกดซื้อนะครับ พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บ ถ้ายังอยากได้อยู่ ถ้าคิดว่ามันจำเป็นเราค่อยซื้อนะฮะ อันนี้ป้องกันอารมณ์ชั่ววูบนะครับ ได้ดีเลย ด้านที่สองครับ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี คนที่โชคดีเนี่ย ไม่ใช่คนที่มีเพื่อนที่เยอะที่สุดครับ แต่เป็นคนที่มีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้างตอนที่ล้มลงต่างหากนะฮะ คุณหมอก็แนะนำครับว่าอย่าลืมจัดแบ่งเวลานะครับ ในตารางเวลาเนี่ยให้กับการสร้างความสัมพันธ์นะฮะ อย่างเช่น การไปกินข้าวกับครอบครัว การโทรหาเพื่อนเก่านะครับ อันนี้จะเป็นด้านความสัมพันธ์ ด้านที่สามครับ ก็คือเวลาที่มีคุณภาพ คนที่โชคดีเนี่ยไม่ได้มีเวลามากกว่าคนอื่น แต่เขา ใช้เวลาคุ้มค่ามากกว่าคนทั่วไปนะครับ ข้อแนะนำก็คือให้คุณเนี่ย ตรวจสอบครับว่า เวลาไหนจำเป็นนะฮะ เวลาไหนเราทำอะไรไม่จำเป็น หรือว่าเราทำไปเพราะความเคยชินนะครับ แล้วก็แนะนำให้ทำกิจกรรมที่เติมพลังครับ มากกว่าสูบพลังนะครับ อย่างเช่นการ พักผ่อนแบบมีคุณภาพครับ หรือว่าการใช้เวลากับคนที่เรารักนะฮะ ด้านที่สี่และสุดท้ายครับ เรื่องของความทรงจำที่ดีนะครับ ก็คือคนโชคดีเนี่ยเป็นคนที่มีเรื่องให้เราเนี่ย ยิ้มได้เมื่อหวนกลับไปนึกถึงนะครับ ก็คือมีความทรงจำดีๆนะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ อย่างเช่นการหัวเราะในวงสนทนาที่แบบคุยกันเรื่องไร้สาระนะฮะ หรือแม้แต่คำขอบคุณจากคนที่เราเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือเอาไว้นะครับ เทคนิคนะครับ การ เก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการถ่ายรูปนะฮะ หรือการจดเอาไว้นะครับ ความทรงจำที่ดีเนี่ยมันคือรางวัลนะฮะของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็เป็นเสบียงครับในยามที่ชีวิตเนี่ย โหยหิวความสุขนะครับ อย่าลืมนะครับหมั่นทำสมดุลชีวิตทั้งสี่ด้านให้มันสมดุล แล้วโชคดี ก็จะมาหาเราง่ายขึ้นครับ เล่มนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้ ชอบมากๆเลยครับ มันเป็นเรื่องของ ความโชคดีนะครับที่ มีหลักวิทยาศาสตร์มา support ด้วยนะครับ ใครนะครับที่แบบชอบแนวนี้นะฮะเล่มนี้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้อง ขอขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นด้วยนะครับที่ส่งหนังสือดีๆแบบนี้ครับมาให้ได้มีโอกาสได้อ่านนะครับ เดี๋ยวยังมีต่ออีกนะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่าโอ้มีบทที่ชอบเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกัน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ